สวัสดีค่ะ อันนี้ก็ มาซื้อกับข้าวหน้าปากซอยนะ ซื้ออาหารปลาแล้วก็อันนี้ให้ น้องเหมียว กำลังจะเดินกลับบ้านนะเพื่อนๆ ก็ตื่นแต่เช้ามานะเพื่อนๆ ตื่นแต่เช้ามาซื้อกับข้าว นี่ก็สะพายกระเป๋าแบบชิวๆมานะ เดินกำลังเดินเข้าบ้านแหละ นี่ ทางเข้าบ้าน เดินแบบว่า คือช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกนะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะสั่งอาหารไปทาน แล้วก็ สั่งซื้อสั่งของเข้าไปที่บ้านก็ไม่ค่อยเดินออกมาหรอก แล้วรู้สึกว่าน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นนะนะ <laughs> เลยช่วงนี้ก็เลยเดินบ่อยหน่อย อืม <laughs> ซื้อ อาหารไปให้ น้องเหมียว เพราะว่ามันมีแต่มันเหลือแต่อาหารเม็ดไง เนี่ย ก็เลยไปซื้อปลาทูแล้วก็ พวกไก่พวกอะไรให้มันนะนะ อืม มันชอบกินไก่บางตัวมันก็กินแต่ไก่กับปลาอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยกินอาหารเม็ด แต่บางตัวมันก็ทานอาหารเม็ดได้ไง ก็ อาหารเม็ดก็ให้บางตัวที่มันหิวนะบางตัวมันมา มันมาช้ามันก็ทานไป บางทีมันหิวระหว่างวันมันก็ทานเนาะ อืม ชิวๆ ถือกระเป๋าหน่อยก็ได้ เดี๋ยวนี้กระเป๋าเขาก็เป็นแบบว่าถือเนาะ แล้วก็ บางทีก็สะพาย ถือหน่อย มันก็มีแบบว่าที่จับให้ถือนะ แล้วก็ที่สะพาย เดี๋ยวนี้กระเป๋าเขาทำแบบนี้นะ นี่ก็กำลังจะถึงซอยบ้านเราแล้ว อีกนิดเดียว อันนี้ก็เป็นอีกซอยหนึ่ง ชิวๆ เวลา เวลาอยู่บ้านแต่งตัวถ่ายคลิปก็อีกแบบหนึ่งนะ ออกมาข้างนอกก็แต่งตัวอีกแบบหนึ่ง อันนี้ ถ้าไปข้างหลังก็จะเป็นวัดบางเตยนะ อันนี้เป็นซอยท้ายซอยก็จะเป็นวัดบางเตย นี่ก็กำลังจะ เลี้ยวเข้าซอย กำลังจะเข้าซอยแล้ว ชิวๆ วันนี้ก็ตื่นแต่เช้า ช่วงนี้คือ นอน นอน ทุ่มสองทุ่มอะแต่หัวค่ำเลย แล้วก็ตื่นเร็ว เมื่อก่อนนอนดึก คือนอนเกือบเช้าเลยนะเมื่อก่อน แล้วก็ไปตื่นแบบ ตื่นสายๆเลยอะอืมแล้วก็รู้สึกว่า มันก็ อ่อนเพลียนะ ก็เลย ตื่นเร็ว นี่ก็ถึงบ้านแล้วกำลังจะไขประตูเข้าบ้าน <laughs> สะพาย กระเป๋า เวลาเราออกไปข้างนอกเราสวมแว่นนะ เราสายตาสั้น แต่ว่าถ้าเราถ่ายคลิปเราก็จะถอดแว่นเนี่ย บางคนเขาก็เห็นเราใส่แว่นแล้วก็เขาก็จำไม่ได้เนาะ ถึงบ้านละกำลังจะ นี่ บรรยากาศบ้านเรา อันนี้ไปอีกด้านหนึ่ง ก็ช่วงนี้ก็พยายามเดิน เพราะว่าประตู ไขด้านหนึ่ง มันไขนี่ประตูมันนั่นละ มันก็ มันก็เข้าไอ้นี่หน่อยนะ เพราะว่ามันรถมันจอดอยู่แล้วแบบมันประตูมันเปิดได้แค่เนี้ย อืม รถจอดอยู่แล้วประตูมัน เปิด คือบ้านมันหลังเล็กกันเนาะ แล้วที่จอดรถมันก็สั้นๆอ่ะ แล้วก็เวลานั้นก็ มันจะ เปิดประตูเวลารถรถมันจอดอะ รถจอดมันก็หน้ามันก็จะเต็ม หน้ามันก็จะเต็มมาถึงตรงนี้เลยตรงประตูดูดิ มันก็จะ เวลาเปิดประตูนี้ก็นี่ เวลาเอาขยะไปทิ้งก็ เปิดลำบาก อืม ต้องบางทีก็ต้องเอาขึ้นเนี่ย ขึ้นบนนี้แล้วก็ทิ้งขยะเรา เราก็ยกขึ้นบนเนี้ยบางทีเราก็ยกขึ้นบนเนี้ยแล้วก็ทิ้งเพราะประตูบางทีขยะมันถุงใหญ่ไง เราก็นี่ นี่มัน มันมารออาหารแล้วนะตัวนั้น ตัวนั้นตัวนั้น เนี่ยตัวนี้มันจะรออาหารอยู่ดู นี่ เพราะว่ามันมันไม่ได้มาทานข้างใน เพราะว่ามันตัวข้างในมันมันก็ไม่ตัวข้างในมันก็ไม่ให้เข้ามานะ อืมส่วนตัวนี้ก็รออาหารดูมันรู้ว่าเราซื้ออาหารมา เดินออกไปซื้ออาหารให้พวกมันเลยนะดู บรรยากาศที่บ้าน ตัวนี้ก็นั่งทานน้ำอยู่ <laughs> ตัวนี้นอนนั่งบนแอร์ บ้านเราก็จะเป็นอย่างนี้ ชิวๆ กิ๊กกิ๊กกลับมาแล้วนะคะ กลับมาแล้วนะคะ จุ๊กจุ๊กกันนี้กิ๊ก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 ดูดูดู โอ้ยน่ารักนะคะ นี่มันได้ยินเสียงมาแล้ว เดี๋ยวเราคงเอาอาหารมาให้มันแหละ เมื่อกี้เราให้ไปแล้วนะ เออ นี่มันอยู่ด้านนอก เมื่อกี้เราก็ให้ไปแล้วแหละ อาหาร แต่ว่า มันรู้สึกว่าให้น้อยไปมันเหลืออยู่น้อยแล้วไง ก็เลยบรรยากาศที่บ้านเรายามเช้า ตื่นมาตอนเช้ารู้สึกสดชื่นนะ นี่ตรงนี้ก็เป็นมุมที่เรามาถ่ายคลิป ประจำมันนะ ต้นไม้เนี่ยโต คือเวลาหน้าฝนเนี่ยต้นไม้รู้สึกต้นไม้โตเร็วนะ ดูตัวนี้ดูตัวนี้ เนี่ยชอบเดินมันนี่ เดินบนเสา อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะ ต้นไม้ เนี่ย ต้น ต้นไม้ถ้าฝนช่วงหน้าฝนมันจะโตเร็ว ดูดิ แต่ถ้าหน้าแบบหน้าร้อนมันก็จะจะแห้งๆดูมันอันนี้เนาะ ท้องฟ้า บ้านเรา ก็เป็นหมู่บ้านเก่าเก่าแก่แล้วเนาะนานแล้วจะห้าสิบปีแล้วมันก็อย่างเงี้ย ก็ตามนี่ ไอตัวนี้ก็ไปนอนบนแท้งน้ำดู มันมีอยู่รอบทิศเลยดูดิ ตัวนี้นอนบนแท้งน้ำดู จิกกิกิ กิกิ กิกิ <laughs> โอ้ยอยู่กับพวกมันแล้วก็เพลินน่ารักดีเนาะชิล แล้วก็มีลูก ลูกมัน ลูกเหมียวกำลังทานน้ำอยู่นะคะ ลูกเหมียวคะ ลูกเหมียวทานน้ำอยู่นะคะนี่ ลูกเหมียวทานน้ำอยู่นะคะ หนู หนูขา ลูกดูอีตัวนี้ แล้วหลายตัวมันก็ชอบไปนอนท้ายแอร์นะบางตัวมันชอบไปนอนท้ายแอร์ ข้างท้ายอ่ะ <laughs> แล้วมันมีบางตัวไปนอน ตรงนี้ด้วยนะ บนบนรถอ่ะมันชอบไปนอนบนรถ ตัวนี้มันรออาหารอยู่ เดี๋ยวก็จะเอาอาหารไปให้มัน เนี่ย อืม เพราะว่ามันมันก็หิวนะเราก็เข้าใจแหละ เดี๋ยวค่ะ รู้ใช่ไหม รู้ใช่ไหม รู้ใช่ไหมว่าเอานี่ปลาทูมาละ เดี๋ยวนะคะ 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 <laughs> โอ้ยเห็นพวกมันแล้วก็มีความสุขอะนะเพื่อนๆ ก็นี่แหละ บรรยากาศคือหน้าฝนก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันจะครึ้มๆ คือหน้าฝนนะมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะครึ้มๆเนี่ย ฟ้ามันจะครึ้มๆอย่างเงี้ยนะ หน้าฝน แต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นหน้าแบบ หน้าร้อนมันก็จะ ตอนเช้าก็จะแสงมันจะ แดดมันจะไอ้นี่จ้ากว่านี้แสงแดดอ่ะ อืม บ้านเราก็จะคลุมผ้าม่านไว้เพราะว่าแดดพอทิศตะวันเนาะ ทิศตะวัน แดดมันไปตอนช่วงบ่ายๆอ่ะตรงนี้มันจะเป็นทิศตะวันตก ตอนตกแล้วแดดมันจะมันจะสาดเข้ามาในบ้านเราเราก็ต้องคลุมผ้าไว้ไม่นั้นเดี๋ยวบ้านมันร้อนไง มันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ช่วงนี้มันก็จะมืดๆอะเนาะเพื่อนๆมันจะมืดๆบรรยากาศที่บ้านเราก็จะมืด กำแพงตรงนั้นก็คือโดนฝนนะเราทาสีไปแล้วโดนฝนมันก็ด่างๆเลยดู กาแฟดู น้องเหมียว บางทีเราก็มานั่งมุมนี้นะ ผ้าม่านไว้เพราะว่าเราห้องเราอยู่ตรงนี้แล้วเราปิดไม่ให้ใครเราเปิดผ้าม่านไงข้างในห้องอุ้ย กิ๊กกี้กิ๊กกี้ น้องเหมียวมันวิ่งเข้ามามันนั่งวันนี้ นี่ทำอะไรครับทำอะไรครับผม นี่ทำอะไรครับผมอ่าอ่าเดี๋ยวเอานี่ละเดี๋ยวนะรอนะ เดี๋ยวนะเอามาแล้วเอามาแล้ว เดี๋ยวเอาอาหารให้มันก่อนมันรออยู่ เดี๋ยวนะจ๊ะนี่นี่จู้จู้อย่าเพิ่งไปไหนมานี่ นี่ กินดิกินดิกินดินี่นี่นี่กินแล้ว มันรู้ไอ้ตัวเนี้ยมันจะได้ยินเสียงเนี่ยตัวเนี้ย มันจะได้ยินเสียงเดียว มันจะได้ยินเสียงเวลาเราออกมาให้อาหารแล้วตัวอื่นมันจะมันจะร้องไงมันจะมันเนี่ยมันจะตัวอื่นมันจะส่งเสียง อ่าตอนให้อาหารส่งเสียงแบบให้เรียกให้เราแบบเอามาให้อาหารมันเร็วๆแล้วตัวนี้มันได้ยินพอมันได้ยินมันก็จะวิ่งมาเนี่ยตัวเนี้ยมันจะวิ่งมามันชอบไอ้ตัวนี้มันจะไม่ทานอาหารเม็ดมันจะชอบทานพวกไก่พวกปลา เนี่ย ดูดูดูมาดมัน ดูมาดมันหันมามองกล้องหน่อยสิคะ หันมามองกล้องหน่อยจ้า กิ้วกิ้ว คืออยู่คนเดียว ถามว่าเหงาไหมก็ไม่เหงานะก็มีพวกนี้แหละถึงเวลาเราก็จะมาเนี่ยตัวนี้ก็นั่ง ในตัวนี้นั่งเฝ้าบ้านนะเวลามีอะไรนะเห็นอะไรปุ๊บเนี่ยมันจะวิ่ง มันจะวิ่งไปดูมันจะวิ่งไปดูมันจะคอยแบบสอดส่องดูแลความเรียบร้อยของบ้านมันเห็นแบบบางทีตัวอะไรเข้ามาในบ้านไอ้ตัวนี้ก็จะวิ่งเข้าไปดูดิเนี่ย มันจะวิ่งเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งเข้าไป มันเห็นตัวนั้นคือไอ้ตัวนั้นมันไม่เข้ามาเพราะว่า ไอ้ตัวเมื่อกี้มันไม่ให้เข้าตัวที่ดูแลบ้านอยู่อ่ะมันไม่ให้เข้า มันก็คือมันจะเพราะว่ามันมีลูกเล็กๆด้วยไงมันก็แบบเป็นห่วงลูกมันเนี่ยลูกมันมีอยู่สามตัว มันก็มันก็ห่วงลูกมันมันก็พยายามจะไม่ให้ตัวอื่นเข้ามา อืมถ้าเป็นแบบว่า เพศเพศอ่าเป็น เป็น ถ้าเป็นตัวเมียเหมือนกันอ่ะ มันก็จะมันก็จะมันจะไม่ค่อยไอ้นี่กันนะนะแต่ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยมันก็จะไม่เป็นไร คืออืม ส่วนใหญ่เราสังเกตนะถ้าเป็นตัวเมียกับตัวเมียมันจะไม่ค่อยไอ้นี่กันแต่ว่าถ้าเป็นตัวเมียกับตัวผู้อ่ะ มันจะ มันจะเข้ากันได้คือหมายถึงว่ามันจะมันจะอยู่ด้วยกันได้ไง อืมแต่เราสังเกตแต่ถ้าตัวผู้กับตัวผู้อ่ะมันจะอยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้อืมมันก็จะอยู่ได้แค่ส่วนใหญ่จะอยู่ได้แค่ตัวเดียวอ่ะ อืมเหมือนกับว่ามันเป็นเจ้าถิ่นนะนะ อันนี้ก็เล่าให้เออกำลังจะเข้าบ้านละขายไปดูก่อน ไปหน้าปากซอยก็ อ่าเดี๋ยวเอานี่ละ ถึงบ้านแล้ว นี่ดูแลมันดูแลความเรียบร้อยของบ้านดู ดู กิ้วกิ้วกระเดกระเด นี่นี่แต่กระดา เดี๋ยวปิดมันก่อน เข้าบ้านแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาอาหารมาให้นะจ๊ะเดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึง เหนื่อยเดินไปพยายามเดินออกไปเนาะ นี่บรรยากาศที่บ้านเราเวลาเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้ เงียบๆแต่ว่าเราออกไปเราจะพยายามเปิดแค่ไฟแค่ดวงเดียวเราก็ไม่ได้เปิดแบบ เปิดเปิดไฟแค่ดวงเดียวดวงเนี้ย อืมนอกจากว่ากลางคืนเราอาจจะเปิดสว่างหน่อยแล้วเปิดไฟหน้าบ้านเนาะ อืม หอบเลย เก็บของก่อน วางของ โต๊ะนี้ก็ <laughs> ไว้วางของเวลากลับเข้ามาเนาะก็จะวางบนโต๊ะเนี่ย เดี๋ยวเอาอาหารให้เจ้าเหมียวก่อน <laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ